สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนนะครับ ตัวแรกก็คือตัว MCOT นะครับ ก็คาดการกำไรในไตรมาส 3 เนี่ยมองแล้วจะออกมาดีกว่าที่เรามองเอาไว้นะครับ โดยจะมีการปรับประมาณการปี quarter 3เนี่ยขึ้นนะฮะจากเดิมที่เคยคาดไว้ว่าน่าจะโตสัก 8%เนี่ยดูแล้วเนี่ยน่าจะโตได้เป็นตัวเลขถึง 2 หลักนะครับ แล้วก็มีโอกาสปรับประมาณการในปีนี้ขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ อิงราคาพื้นฐานที่ 37 บาทไว้ก่อนนะครับ ก็แนะนำเก็งกำไรนะครับ ส่วนด้านเทคนิคเนี่ยมอง volume เพิ่มขึ้นหลายเท่าตัวนะฮะขณะที่ราคาเนี่ยลอยตัวเหนือ EMA 5 วันอย่างต่อเนื่องนะครับ แสดงถึงความเป็น bullish ที่น่าจะส่งให้เหวี่ยงตัวขึ้นต่อไปได้นะครับ ซึ่งเทคนิคเนี่ยก็มองแนวต้านอยู่ที่ 37 บาทนะครับ ตัว SC Asset นะครับถ้ามอง RML หรือตัว Raimon Land เนี่ยถูกในเชิงเปรียบเทียบกับคู่แข่ง SC Asset นะครับ ก็ถูกโดยเปรียบเทียบเช่นเดียวกันนะครับ โดยพอร์ตโครงการการขาย กำไรเติบโตนะครับ ไม่แพ้หุ้นบ้านตัวใหญ่นะครับ PE ของตัว SC เนี่ยยังไม่ถึง 10 เท่านะฮะน่าเทรดอยู่นะครับ ราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ 21 บาทนะครับ ส่วนเทคนิคเนี่ยมองว่าราคาหุ้นเนี่ยเหวี่ยงตัวในกรอบ uptrend นะครับ ล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งดีดตัวขึ้นจากกรอบแนวรับนะครับ มีโอกาสขึ้นทดสอบกรอบบนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมองแนวต้านอยู่ที่ 21 บาทนะครับ ตัว TUF นะครับ แนวโน้มงบในไตรมาส 3 เนี่ยที่จะประกาศในสัปดาห์นี้นะครับ ก็คาดว่าจะดีทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะฮะจากผลการดำเนินงานที่ดีแล้วก็ลดหนี้ลงนะครับ แม้ว่าจะได้รับผลกระทบนะครับ จากต้นทุนการผลิตที่เพิ่มขึ้นนะครับ ทางฝ่ายก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับ ราคาพื้นฐานมองไว้ที่ 84 บาท ส่วนด้านเทคนิคเนี่ยพบว่ามีแรงซื้อเข้านะครับ เครื่องมือกลับมาส่งสัญญาณ ซื้อนะครับลุ้นทดสอบแนวต้านเดิมตาม pattern ascending นะครับ triangle นะครับ ซึ่งก็มองแนวต้านทางเทคนิคเนี่ยของตัว TUF อยู่ที่ 77.25 ถึง 78 บาทนะครับ ชี้งานเลย เห็น ไม่คุณเสียงบอกว่าจะอ่านก่อนไง หรือจะให้เราอ่านก่อน
ค่ะก็มี preview ตัว SMT นะคะ ก็ต้องบอกว่าอาจจะผิดหวังเล็กน้อยนะคะ ในแง่ของตัวกำไรปกติใน quarter ผลการดำเนินงานปกติใน quarter 3เนี่ย คาดว่ายังขาดทุนสูงถึง 93 ล้านบาทนะคะ เดิมคาดว่า จะถึง break even ได้ใน quarter นี้นะคะ สำหรับ สิ่งที่มันเป็นอย่างที่ไม่ได้เคยคาดไว้ก็คือในเรื่องของความล่าช้าของเครื่องจักรในกลุ่ม IC นะคะทำให้ การรับคำสั่งซื้อในกลุ่มดังกล่าวเนี่ยก็ล่าช้ากว่าประมาณการเดิมนะคะ การใช้กำลังการผลิตเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 30-40% นะคะ ซึ่งต้องบอกว่ายังไม่ถึงจุดคุ้มทุนได้นะคะ ก็ทำให้ผลการดำเนินงานปกติยังขาดทุนอยู่นะคะ แต่คาดว่าจะเห็นการเพิ่มขึ้นของยอดขายเนี่ยกลับมาผลิตมากขึ้นนะคะ ในกลุ่ม MMA นะคะ ประมาณการยอดขายใน quarter 3เนี่ยอยู่ที่ 1,159 ล้าน เพิ่มขึ้น 57% นะคะ ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เนี่ยเพิ่ม 58 นะคะ Margin ยังติดลบอยู่นะคะ เนื่องจาก ใช้กำลังการผลิตที่ไม่ถึงจุดคุ้มทุนนะคะ แล้วก็มีแต่ว่า quarter นี้เนี่ย มีปัจจัยบวกก็คือในเรื่องของการบันทึกเงินประกันเข้ามานะคะ 609 ล้านบาทนะคะ คาดหมายกำไรสุทธิก็คือ 528 ล้านบาทนะคะ ทั้ง year on year และ Q on Q เพิ่มขึ้นนะคะ สิ้นไตรมาส 3 เนี่ยคือตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยทาง SMT เนี่ยก็รับรู้เงินประกันเข้ามา 1,093 ล้านบาทนะคะ ซึ่งคิดเป็น 70% ของมูลค่าความเสียหายที่บริษัทบันทึกในปี 54 นะคะ ที่ 1,572 ล้านนะคะ ก็ถือว่ามีความคืบหน้าค่อนข้างมากในการรับเงินคืนประกันนะคะ ผู้บริหารก็พยายามจะเจรจากับเงินบริษัทประกัน เพื่อจะรับรู้ส่วนที่เหลือให้แล้วเสร็จภายในปีนี้ทั้งหมดนะคะ ซึ่งอาจมีความเป็นไปได้ที่อาจจะไม่ได้รับเงินเต็มจำนวนมูลค่าความเสียหายนะคะ แต่ก็คงจะแบบเหมือนกับว่าทำให้ได้มากที่สุดนะคะ ในส่วนของปี 55 เนี่ยทางฝ่ายได้ปรับประมาณการลงนะคะ สิ่งหนึ่งก็คือในเรื่องของกำลังการผลิตที่ใช้อยู่ก็คือปัจจุบันเนี่ยยังอยู่แค่ประมาณสัก 40-50% นะคะในกลุ่ม IC นะคะ MMA เนี่ยก็คือ รันเกินจุดคุ้มทุนไปแล้วนะคะที่ 65-70% นะคะ ซึ่งถ้าหากเรามาดูตัวเลขแค่การใช้กำลังการผลิตเนี่ยพบว่า ยังไม่ถึงจุดคุ้มทุนโดยรวมนะคะ ก็ทำให้คาดว่าในงบ quarter 4เนี่ยยังขาดทุนอยู่นะคะทำให้ทางฝ่ายปรับประมาณการปี 55 ลงจากเดิมนะคะ คาดหมายยอดขายเนี่ยก็คือลดลงไป 56% year on year อยู่ที่ 3,308 ล้านนะคะ ตัวผลการดำเนินงานปกติเนี่ยคาดว่าจะขาดทุนประมาณสัก 496 ล้าน รวมเงินกำไร รวมเงินประกันเข้ามาเนี่ย จะมีกำไรสุทธิทั้งสิ้นก็คือ 645 ล้านบาทนะคะ ภายใต้ที่ว่าใน 4Q จะไม่มีการบันทึกเงินประกันเพิ่มเติมนะคะสำหรับปี 56 เนี่ยก็ต้องบอกว่าจะเป็นปีที่กลับมาฟื้นตัวอีกครั้งนะคะ หลังปัญหาต่างๆ คลี่คลายลงนะคะ ในปี 56 เองเนี่ยผู้บริหารตั้งเป้าในตัวยอดขายกลุ่ม IC เนี่ยจะเพิ่มเป็น 70% จากปี 55 ที่ประมาณสัก 60% นะคะ เนื่องจากต้องบอกว่ากลุ่มดังกล่าว margin ที่ดีกว่า แล้วก็ทางบริษัทก็มีการเพิ่มสินค้าใหม่ๆเข้ามานะคะ คาดว่าจะเห็นการกำไรกลับมาได้เนี่ยก็ตั้งแต่ 1Q56 เป็นต้นไปนะคะ ประมาณการในปีหน้าเนี่ยคาดว่ายอดขายเองคงจะเห็นเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะนะคะ จากการเพิ่มขึ้นของตัว MMA นะคะที่ลูกค้าเนี่ยต้องกลับมาผลิตได้เต็มที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ส่วนมาแนวโน้ม margin ก็กลับสู่ระดับปกตินะคะ ประมาณการกำไรสุทธิก็คือ 396 ล้านบาทนะคะ ถ้าเทียบ บรรทัดสุดท้ายด้วยกันเนี่ยคือลดลงไป 39% นะคะแต่หากเทียบ จากการดำเนินงานปกติเนี่ยถือว่าดีมากนะคะตัวนี้เนี่ยแนะนำซื้อเก็งกำไรนะคะราคาพื้นฐานก็คือ 11.30 บาทนะคะเช้านี้ SNC มีประกาศงบนะคะต้องบอกว่าผลประกอบการเนี่ยออกมาถือว่ายังไม่ค่อย ค่อนข้างไม่ดีนะคะก็คือลดลงไปถึง 28% และ 52% นะคะก็มีผลจากทั้งในเรื่องของ seasonal ด้วยนะคะคือในเรื่องของ quarter 3เองธุรกิจแอร์บ้านแล้วก็ ยอดขายปกติจะน้อยอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังมีเรื่องค่าใช้จ่ายพิเศษในการย้ายโรงงานเข้ามา12ล้านบาทรวมถึงในเรื่องของขาดทุนจากการยกเลิกการใช้ทรัพย์สินนะคะ11ล้านบาทเข้ามานะคะยอดขายเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น 19% นะคะคือเติบโตในทุกๆผลิตภัณฑ์นะคะแต่ margin โดยยังใกล้เคียงกันนะคะทางฝ่ายจะปรับประมาณการปี55ลงนะคะแต่คาดว่าแนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสถัดไปน่าจะฟื้นตัวได้นะคะตัวราคาปัจจุบันแนะนำถือนะคะว่าอยู่ระหว่างปรับราคาเหมาะสมใหม่นะคะ
ก็เป็นตัว VGI นะครับก็ประกาศงบออกมานะครับก็ถือว่าตัวเลขออกมาเนี่ยค่อนข้างดีนะครับไตรมาส2นะครับสิ้นสุดกันยาของเขาเนี่ยกำไรออกมาเนี่ยโต 162% เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่253ล้านบาทนะครับสาเหตุที่ตัวกำไรปรับตัวดีขึ้นเนี่ยก็มาจากตัวรายได้ที่เพิ่มขึ้นกับค่าตอบแทนให้กับ BTS ลดลงนะครับโดยตัวรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 39% นะครับเทียบ year on year อันนี้ก็มาจาก ธุรกิจหลักๆนะครับ3ตัวคือสื่อโฆษณาบนรถไฟฟ้า BTS เนี่ยเติบโต 27% นะครับอันนี้ก็มาจากจำนวนขบวนรถไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นนะครับอีก12ขบวนนะครับขบวนละ4ตู้นะครับตั้งแต่เดือนเมษาปี54นะฮะแล้วก็เริ่มรับรู้รายได้กรกฎาคมปี54ก็เลยยังทำให้ตัวพื้นที่โฆษณาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับรวมไปถึงการเพิ่มพื้นที่นะครับโฆษณาบนสถานีรถไฟฟ้าด้วยนะครับ2ก็คือโฆษณาใน Modern Trade เนี่ยโตไป 44% นะครับอันนี้ก็เนื่องจากการได้รับสัญญาให้สิทธิ์โฆษณาเพิ่มขึ้นนะครับบน sales floor ของห้าง Big C กับ Tesco Lotus นะครับรวมไปถึงรายได้จากการรับจ้างผลิตสื่อโฆษณาที่เพิ่มขึ้นนะครับ3ก็คือสื่อในอาคารสำนักงานนะครับแล้วก็อื่นๆเนี่ยโตถึง 164% นะครับอันนี้ก็เนื่องจากอาคารที่ได้รับสิทธิ์ในการโฆษณาเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับจาก47แห่งมาเป็น51อาคารนะครับแล้วก็มีรายได้จากการเป็นตัวแทนขายสื่อโฆษณาจอ LED ขนาดใหญ่นะครับซึ่งเราก็น่าจะเคยเห็นกันอยู่ก็คือที่ประตูน้ำนะครับพระราม 9แล้วก็อนุสาวรีย์ชัยนะครับ3ที่นะครับส่วนต้นทุนเนี่ยลดลง 2.9% นะครับอย่างที่บอกก็มาจากต้นทุนในระบบรถไฟฟ้า BTS นะครับที่ VGI จ่ายค่าตอบแทนให้ BTS ลดลงนะครับจาก 50% ลงมาเหลือแค่เพียง 5% นะครับตั้งแต่18 พฤษภาคมปี55 18 พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับโดยอันนี้เนี่ยเป็นการแลกกับการที่ VGI เนี่ยจะไปลงทุนนะครับติดตั้งรั้วแล้วก็ประตูอัตโนมัติให้กับ BTS นะครับบนรถไฟ สถานีรถไฟฟ้านะครับซึ่งมูลค่าเงินลงทุนเนี่ยอยู่ที่ราว600ล้านบาทนะครับในขณะที่ส่วนของสื่อโฆษณาใน Modern Trade กับอาคารสำนักงานก็เพิ่มขึ้นตามสัญญาที่ได้รับเพิ่มนะครับส่วนค่าใช้จ่ายขายบริหารก็โต 32% ก็เป็นไปตามจำนวนนะครับ พื้นที่โฆษณาที่เพิ่มขึ้นจำเป็นต้องมีพนักงานที่เพิ่มขึ้นตามนะครับในไตรมาส2เนี่ยก็ถือว่าเป็นไตรมาสแรกนะครับที่เราเริ่มเห็นผลประกอบการที่ชัดเจนในแง่ของรายได้แล้วก็ต้นทุนที่เกิดจากการลด ค่าตอบแทนของ BTS ลงเหลือ 5% นะครับซึ่งตัวเลขกำไรที่ออกมาเนี่ยก็ถือว่าดีมากแล้วก็แนวโน้มในครึ่งปีหลังนะครับก็มองยังดีเพราะว่ารายได้เนี่ยยังมีแนวโน้มเติบโตได้จากพื้นที่โฆษณาที่เพิ่มขึ้นนะครับทางฝ่ายก็มีการปรับประมาณการในเรื่องของตัวรายได้ขึ้นนะครับมาเป็น 2,900 กับ4ล้านหรือเพิ่มขึ้นจากเดิมเนี่ยสักประมาณ 5% นะครับส่วนกำไรเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นนะครับจากเดิมมองไว้792ล้านมาเป็น915ล้านหรือโต229% year on year นะครับโดยครึ่งปีแรกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 45% ของประมาณการนะครับเนื่องจากในไตรมาส1เนี่ยยังมีในเรื่องของแบ่งส่วนแบ่งรายได้ค่าตอบแทนให้ BTS ที่ 50% เนี่ยอยู่ประมาณครึ่งไตรมาสนะครับ สำหรับ ราคาพื้นฐานนะครับเราปรับ PE ขึ้นจากเดิม 18 เท่ามาเป็น 20 เท่า อันนี้ก็ถือว่าให้ค่อนข้างสูงนะเทียบเคียงกับตัว BEC เลยนะครับ ราคาพื้นฐานในปี 56 มองไว้ที่ 61 บาทนะครับ ราคาปัจจุบันก็ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างเยอะก็แนะนำทยอยขายนะครับ อีกตัวหนึ่งเป็นข่าวนะครับของตัว TCAP นะครับในเรื่องขายบริษัทประกันนะครับ โดย TCAP เนี่ยก็ได้รายงานเซตนะครับว่าธนาคารธนชาตนะฮะหรือตัว T-Bank เนี่ยซึ่งเป็นบริษัทย่อยได้ตกลงขายหุ้นของธนชาตประกันชีวิตนะครับที่ถืออยู่ 100% ให้แก่ Prudential ประกันชีวิตนะครับโดยมีมูลค่าของรายการเนี่ยสูงถึง 1.75 หมื่นล้านบาทนะครับปรับเพิ่มด้วยมูลค่าทางบัญชีของธนาคารธนชาติณวันก่อนวันชำระแล้วก็โอนหุ้นตามเงื่อนไขที่ตกลงกันนะฮะแล้วก็อีกทั้ง ค่าตอบแทนส่วนเพิ่มอีกจำนวน500ล้านบาทนะฮะที่จะชำระเมื่อครบ12เดือนหลังจากวันชำระราคาค่าหุ้นแล้วก็โอนหุ้นก็โดยคาดว่าจะทำการชำระนะครับค่าหุ้นแล้วก็โอนหุ้นได้ประมาณในไตรมาสแรกของปี56นะครับการขายเนี่ยคาดว่าจะส่งผลให้มีการบันทึกกำไรเข้ามาในครั้งเดียวนะซึ่งจะสามารถนำมาขยายธุรกิจขณะที่ไม่ได้รับผล กำไรจากธุรกิจธนชาติประกันชีวิตนะครับในอนาคตนะครับทางฝ่าย คาดจะทราบรายละเอียดการขายรวมถึงมูลค่ากำไรในการประชุมนักวิเคราะห์ในวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้นะครับ ทางฝ่ายก็แนะนำซื้อตัว TCAP นะครับ